อันนี้ โปลิเทคนิคลานนานะครับ ก็ผมเองด้วยนะครับ ก็วันนี้เราก็ มาอยู่กันที่นี่กันเองด้วยเอ้าเพิ่งมาอยู่ตรงนี้ทำไม ไม่ใช่นี่ไหมแล้วก็พอดีว่าไปเข้ามาด้วย ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ เข้าสู่ ในวิดีโอใหม่มันในของโบทเองด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า <laughs> ตะกี้แมสเองด้วยนะครับใส่แมสเองด้วย ก็วันนี้เราก็มาเจอกันวันที่วิทยาลัยโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ แต่ต้องบอกก่อนนะครับที่นี่นะครับ ก็เคยมาตอนช่วง2ครั้งที่ผ่านมา ตอนช่วงของปีใหม่แล้วก็รวมถึงช่วงของดาวเงินกันนะครับพิมพ์ปราณีกัน นี่นะเจอแล้ว ดาวเงิน
โอ้โบ๊ทมาใครเนี่ย
เอาล่ะในที่สุดก็เจอแล้วพิมพ์ปราณีเองนี่ ผม อันนี้ถ่ายวิดีโอได้แต่ว่าในวันนี้เรากลับมาวันในครั้งนี้กันเองด้วยนะครับ แล้วก็มาครั้งนี้ก็มาอยู่ในตรงที่โปลิเทคนิคลานนาตอนนี้ก็กลับมาอีก2คน ก็เช่นเดิมกันเองด้วยนะครับ แต่ว่าตอนปีที่แล้วนะเองด้วยนะครับ ตอน2ปีที่แล้วโบ๊ทเคยไปหาคนในชื่อว่าใหม่และแสน้ำกันเองด้วยนะครับ ก็บอกกันเลยนะครับว่า2คนเนี่ยก็จบปวส แต่ว่า2คนนะครับจบปวชนั่นคือดาวเงินนะครับพิมพ์ปราณีกันวันนี้ ผมจะพาไปยินดีไปพร้อมๆกันเองด้วยวันนี้ผมมาอยู่ตรงนี้กันเองด้วย ก็ เรา standby กันอยู่แล้วเองด้วยนะครับป่ะไปดูกันดีกว่าวันในพื้นที่นี้ แต่ว่าในตอนที่แชทเองด้วยนะครับ ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าผมกำลังโทรไปหาอยู่แต่ว่าตอนนี้ดาวเงินก็ไม่สะดวกมาอ้าวทำไมเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมพาไปดูเลยแล้วกันป่ะเองด้วยนะครับ แต่ว่าไม่แน่อาจจะเซอร์ไพรส์เหมือนกับครั้งก่อนก็ได้นะ ดูสิครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดของวันใน ที่วิไลโปลิเทคนิคลานนานะ ต้องบอกก่อนเลยว่า นี่ก็แค่ในโปลิเทคนิคเองด้วยนะ แต่คนค่อนข้างเยอะมากเองด้วยนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนนี่แค่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าโอ้โหคนค่อนข้างจะเยอะมากแหน่หนาแน่นมากเลย เนี่ย ขนาดแค่โปลิเองด้วยนะ ดูสิครับโอ้โหคนเยอะมาก แล้วผมจะไปเจอหาสองคนไหมเนี่ย โอ้ย ตอนเนี้ยปัญหาของเราก็คือ เรายังหาตรงที่คำว่าดาวเงินไม่เจอเลยพอดีว่าคือในแชทตรงเนี้ย คือมันมองไม่เห็นกันเลยด้วย และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคือผมเนี่ย ตอนนี้นะครับก็ยังอยู่ในระหว่างการถ่ายวิดีโอกันอยู่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เราจะหาเจอกันแน่นอน เดี๋ยวหาดูกันก่อนอีกรอบหนึ่ง ที่คือโซนภายใน ดูสิครับอันนี้ ก็เหมือนเดิมทุกประการ ขณะ2 ปีที่ผ่านมาก็เคยมาในพื้นที่นี้กันอยู่แล้ว ชื่นชอบนะมาในที่นี่ เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะ ในวันนี้เองนะครับไม่มีบนในของยุคของในวงการที่เรียกว่าของบนในจุดต่างๆนี้ด้วย ก็การก่อสร้างไม่มีละสถาปัตย์ไม่มีละ การท่องเที่ยวไม่มีละนะครับเพราะว่า เนื่องจากว่า2 คนน่ะ ออกมาแล้วนะครับก็จบปวสมาแล้ว จุดเดิมก็คือจุดบีตอนที่ผมไปหาดาวเงินคงเจอที่นี่กันไม่รู้นะดาวเงินจะอยู่ในที่เดิมอยู่หรือเปล่ามาดูกันดีกว่า แต่ว่าอย่างผมก็ไม่รู้นะ แต่อันนี้มาจากว่าคือช่วงนี้วันนี้คือวันที่ 3 เมษายนซึ่ง ตอนช่วงนี้เองด้วยนะครับก็เลย มา เป็นวันจบของวันนี้กันด้วยแต่เราจากสภาพเสื้อของผมเนี่ยเป็นเสื้อลายดอกนะครับสวยนะเสื้อลายดอกสวยนะครับ สวยมากที่บอกกัน เอาละ นะครับต้องบอกก่อนเดี๋ยวเราไม่รู้ว่าดาวเงินหายไปไหนเดี๋ยวดูกันก่อนนะ แต่สิ่งอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนต้องรู้จักกันนะครับนั่นคือ ในที่ช่อดอกไม้ครั้งก่อนนี้ด้วยครับจะเป็นช่อดอกไม้ธรรมดาธรรมดา20-30 บาทตอนนี้ผมเปลี่ยนมากลายเป็นในแบบที่เรียกว่าช่อดอกไม้ที่เป็นแบบ มีเงินแล้วเพราะว่าเนื่องจากว่าคือถ้าช่อดอกไม้ที่มันเป็นแบบไม่มีดอกไม่มีเงินอะไรอ่ะ มันก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรได้ถ้าก็ที่สำคัญก็คือ เนาะก็ไม่ค่อยมีโอกาสอะไรประมาณนั้น ก็ ด้วยนะครับ แต่สิ่งที่ค่อนข้างน่าจะตกใจก็คือเด็กของโปลิเทคนิคลานนาเยอะมากประมาณราวๆ 5,000 ประมาณราวๆ 4,000-5,000 คนถือว่าเยอะจริงๆนะครับนี่แค่ปวชและปวสเองนะปวช3นะครับก็ถ้าปวช3และปวส2ก็รวมกันแล้วเกือบราวๆ1,000 กว่าคน ถือว่าเยอะนะครับ แต่ถามว่าเยอะเลยอ่ะโอ้โหจนทำให้บอสก็จะหายากมากพอสมควร แต่ตอนสมัยตอนก่อนกลับไปก่อนหน้านั้นเนาะ ตอนนั้นอะดาวเงินบอสหาเจอเป็นอันดับ2แล้วก็เจอสายน้ำแล้วก็พิมพ์ปราณี นะ แล้วก็คนแรกที่เจอกันก่อนนั่นคือใหม่ ปีใหม่สลันคง แต่ว่าตอนนี้เองด้วยนะครับก็ปีใหม่ก็มันเข้ามาด้วยนะครับก็ย้อนกลับไปตอนก่อนหน้านู้นได้เลย ในตอนก่อนหน้านู้นนะครับเพราะในตอนก่อนหน้านู้นน่ะคือผมเองด้วยนะครับก็เจอ ปีใหม่สลันคงตั้งแต่จุดเริ่มต้นมาเลย แล้วก็ไปจนถึงปวสแล้วก็เนี่ยมาทำงานในที่หนึ่งที่ผมรู้จักกันอยู่นะครับก็เป็นเพื่อนกันสนิทกันมานานด้วยนะครับตั้งแต่5 เดือนมาละ อะไร ระหว่างนั้นเดี๋ยวผมหาดาวเงินต่อก่อนครับไม่รู้นะว่าดาวเงิน
ประกาศท่านเจ้าของรถเก๋งนะครับ วีออสหมายเลขทะเบียนกไก่วแหวน5724เชียงใหม่ครับ
คุณนะว่าน่าจะเจอดาวเงินตรงที่ข้างบนนะ
ขอความอนุเคราะห์ย้ายรถของท่านเวลานี้ด้วยนะครับ
ใช่ไหมไม่รู้นะ
ท่านเจ้าของรถยนต์นะครับรถเก๋งสีดำวีออสหมายเลขทะเบียนกไก่วแหวน
หน้าทีวีอ้าว
5724เชียงใหม่นะครับ
ไอ้
ขอความอนุเคราะห์ย้ายรถของท่านเวลานี้ด้วยครับ
หน้าทีวีหน้าทีวีหายไปไหนไม่รู้นะ คือหรือเปล่าคือตอนนี้ก็บอกว่าอยู่หน้าทีวีเดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆดู อะละสิ่งที่ผมก็ยังสับสนกันอยู่ว่าไอ้หน้าทีวี มันทีวีมันหลายตัวอยู่นะ มันจะใช่หรือเปล่า ไม่ใช่เธอ ตอนนี้ก็ไม่ใช่ แล้วไม่รู้ว่าดาวเงินมันจะไปอยู่ตรงไหนนะ อ๋อ หน้าทีวีเราเหรอ เราหาดูก่อน ไม่ใช่จุดตรงที่ในภายในโรงอาหาร แล้วก็ไม่ใช่ไอ้ตรงที่ข้างใน เขาบอกว่าไอ้หน้าทีวีมันไปอยู่ตรงที่ข้างหน้างั้นเดี๋ยวผมลองไปดูก่อน เพราะผมก็ไม่รู้นะหน้าทีวีอ่ะ เอา ยากนะ อันนี้ก็จะไปอยู่ในตรงที่เขตของสถาปัตยกรรมตอนนั้นเองตอนที่ผม เดินทางไปอยู่ตรงนั้นเองด้วย น่าจะรู้สึกว่าคงน่าจะใช่หรือเปล่า คือตอนนี้ผมก็เซอร์ไพรส์ไม่รู้ว่าดาวเงินจะไปอยู่ตรงไหนได้ ฮะ ปัญหาคือ ได้เลยมา อ้าวแล้วพิมพ์หายไปไหนอ่ะ
พี่หมอถ้าหาพิมพ์ยัง
ยังหาไม่เจอเลยเนี่ย ระหว่างนั้นก็หาพิมพ์ปราณีอยู่นะ จะเจอไหมเนาะ จะเจอดาวเงินละดาวเงินไม่ไปด้วย <laughs> อันนี้คือเพื่อนๆแต่ประเด็นก็คือ พิมพ์หายไปไหน
ขอสักพัน ยังพี่ว่าถึงสี่แยกมา
โอ้โห จุดนี้ก็เคยเป็นจุดที่ถ่ายระหว่างด้วยกันนะระหว่าง BOAT ดาวแล้วก็พิมพ์อ่ะ จุดนี้จำได้เลย
ตอนปีปวชใช่ไหม
ใช่นี่ปวสแล้วนี่
โบ๊ทเรียนจบยังนะ
จบแล้ว
ตอนนี้ทำงานอะไร
ตอนนี้เหรอเขาทำงานไอ้ขายรถมือสองอ่ะ
แต่เดี๋ยวเขาไปต่อเนี่ยแม่โจ้
เอาเหรอโอ้ยก็อยู่ใกล้กับที่ทำงานเรานี่ ใช่ที่ทำงานเขาอยู่ตรงที่สันทรายอ่ะ
คนที่แบบได้เงินนี่คือเอาใส่กระเป๋าตังค์อย่างเดียว
ดูกันไปเรื่อยๆครับบนในตรงนี้ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า เหมือนน่าจะหากำลังหาอยู่นะ เจ้าปราณีหาย สองคนหาได้คนเดียว อ้าวรอกันก่อน ที่นี่แน่หาพิมพ์ก่อน แต่ที่แน่ผมจำได้ดาวอยู่นี่แน่นอนเอาล่ะหาพิมพ์กัน เดี๋ยวรอกันก่อนในระหว่างนั้น โอ้โหแดนซ์กันเยอะมากเลย
หมดทุกอย่าง
เฮ้ย
พี่มาหาดาวเหรอ
ทั้งสองเลยแหละ
หาใครอีกคนอ่ะ ก็มาหาสตอรี่พิมพ์
พิมพ์ปานีแหม
ไอ้ปานีเขาอ่ะ
แต่ว่าพิมพ์ปานีหาไม่เจอเลยอ่ะ
หมดตอนแรกอะจะซื้อ หมดทุกอย่างไม่เหลือเลย ได้ที่มาลูกโป่งก็รอ
ดูตรงที่ด้านหลัง
ก็คือต้องไป
ได้ ไอ้เจ้าพิมพ์ว่อนอยู่นี่แม่
ทำไมไม่รอ
แม่ทำไมหนีไปเขาไม่หาไปนานฮะ
ไม่พ่อกับแม่อยู่ตรงนู้นอ่ะ
ท่อ
ญาติมาหารู้แหละ ดอกไม้หมดไม่รู้จะให้อะไรเลย ให้พี่ถ่าย
ดูสิ ได้เลยดูดิ congratulations พิมพ์โอ้สวยเนาะ
ใช่เป็นคนทำให้
สวยมาก เตี้ยเพื่อนคู่สีกันดาวกับพิมพ์
มาถ่ายรูปมา
ไปแน่นอน อันนี้เขาเล่นบูมแรงนะ
อุ้ยอ้วนอ่ะมันอยู่หน้าดิ งั้นถอยไปไกลๆ
ดูหน้าด้วยดิพิมพ์แหม่
หนึ่งสองสาม โอเค
โอเค นี่ไง สวยเนาะ ในระหว่างที่รอ พิมพ์เนาะกับดาวที่ตอนนี้อันนี้เข้ามาด้วยเดี๋ยวผมจะพาไปดูบนในบรรยากาศกันเนี่ยคือบรรยากาศที่เขา บนในที่วิทยาลัยโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ ที่เนี่ยบอกเขาเลยนะครับว่าค่อนข้างจะจัดหนักเรื่องของบุคคลที่เข้ามาแสดงความยินดี แล้วก็รวมถึงคนที่เข้ามายินดีด้วยเช่นกัน ในที่ว่าเนี่ยดูสิครับคนก็เยอะด้วยเช่นกันพอคนมันเยอะปุ๊บมันก็เลยเนี่ย คือโอ้โห อย่างหนาแน่นเลยทีเดียว และดูจากคนในพื้นที่เราอ่ะ คือที่เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่ มันเป็นที่จับตามองสถานที่หนึ่งของในโปลิเทคนิคเลยก็ว่าได้ด้วยสิครับเนี่ย ขนาดในญาติๆแล้วก็เราถึงบนในพื้นที่ต่างๆบอกเขาเลยนะว่าเยอะมากอันนี้คือแผนกช่างยง แต่ว่าก็จะยังมองเห็นอยู่เนี่ยอันนี้ก็คือในทางญาติเองด้วยนี่เขาบอกกันเลยนะว่า ชอบอยู่เรื่อยนะ ได้ดูจากตรงพูดเลยอ่ะ ดูสิเยอะมาก ข้างหน้านี้ก็จะเป็นพิมพ์กับเพื่อนเองด้วยโอ้ไม่เป็นไรนะไม่แตกนะ <laughs> ภูมิร้อนเกินไปจนต้องใช้ พัดลมในการระบายความร้อนพร้อมกับในไอน้ำเลย ได้เลยจ้ะ โอเคมาจอดอยู่ไปเลยไปเลย <laughs> ตอนนี้ก็ เราก็นั่งพักก่อนแล้วก็อันนี้ครับด้วยอ๋อ ดูสิ มียาครับด้วยสวัสดีครับ ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของที่ได้รับทุนจากการโครงการต่างๆดูสิครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่เขาเข้ามาใช้บริการ อันนี้ก็ฝีมือแรงงานจากไฟฟ้าแผนกอาคารเนี่ยครับ เอาล่ะตอนนี้ก็อันนี้เข้ามาด้วยอ้าว โอ้โห ดูสิ ก็มานั่งพักตรงนี้ต่อก็ คงจะได้ เห็นบนใน ตอนนี้กัน อันนี้ก็จะเป็นในที่รอบๆก็บอกเขาเลยนะว่าใหญ่มากโอ้โหนี่ขนาดเราเดินไปเรื่อยๆนะ ก็คงจะเห็นบันไดส่วนต่างเองด้วย
แม่ส้มๆในก็เนี่ย ว่าจำส้มได้ก่อนเนี่ย
ส้มนะฮะไอพี่ส้ม เจ้าส้ม
เนี่ยจะไปหาเขาดีไหม เดี๋ยวของไปเดี๋ยว เราเจมานี่ดิ เราเจมาดีพี่ส้มก่อน แม่น้องมาหน้าเหมือนกูใหญ่แล้วเนาะ เหมือนมึงซะหน่อยนะ
น้อง ของดาว เนาะ
คนละอย่างเลย
<laughs>
น้องไม่อย่างเหมือนพ่อเป็นแฝดเราแต่หน้าไม่เหมือน
โอ้โหใครเป็นแฝดกันเลยเหรอเนี่ย
คนไหนเจ้า ก็ว่าคนหนึ่งหนังแล้วแถมคนหนึ่ง ไหนเจ้าไหนเจมคน ไหนเจม ใครพี่ใครน้องนะงามหรือว่างาม ถ้าหน้าเหมือนกันเล็ก
หน้าเหมือนกันมา
ถ้าดาว
เลยเนาะเนี่ยน้องสองคนนะครับน้องของดาว
เออ
อ้าว
เจ๊ให้ลูกอมนะคะวันนี้
<laughs> ซ้อมแหม
มาถ่ายรูปมาฝั่งนี้ก่อนนะ
<laughs>
มารอมึงคนเดียวเลยเนี่ยสแตม
ข้างหน้านู่น
อยู่ไหน
เดี๋ยวดิขนาดเพื่อนเราก็ยังรอกันต่ออยู่ด้วยเนี่ย ส่วนใหญ่เขานะครับก็จะอยู่
หนูดังเนี่ยทำไงเนี่ยพี่ฮะพี่ถ่ายวิดีโอหนูเนี่ย
ที่ ก็
ทำไงเนี่ย
อันนี้เข้ามาด้วย ก็ต้องรอกันก่อน ดูสิตอนนี้คนเริ่มโล่งละ แต่ว่าตอนนี้ก็ถึงเวลาเดี๋ยวผมจะได้เดินทางไปทานข้าวแล้วล่ะ
โอเค
ยังไงก็โชคดีนะ เดี๋ยวตอนมาไม่โจเดี๋ยวได้มาเจอกัน
ได้
บ๊ายบายพิมพ์ บ๊ายบายดาว
คุณมาหานะ
จ้า ส้มบ๊ายบายกันแล้วนะ บ๊ายบายจ้า ไปแล้วครับแม่ แม่ดาวเงินเดี๋ยว ไปแล้วครับ เอาล่ะ ก็ เดี๋ยวผมไปทานข้าวก่อน ไป เดี๋ยว จะเดินทางกลับไปยังที่ทำงานแล้วก็รวมถึงวันเสาร์นี้กัน เดี๋ยว ไม่รู้นะว่าที่โปลิ จะ มีของกับข้าวหรือเปล่า เดี๋ยวพาซื้อน้ำต่อโอ้โหคนที่ด้านซ้ายสูงมากเลยเนี่ย โอ้โหสูงเดี๋ยวถามเขาก่อนนะ อันนี้สูงกี่เซนนะครับอ่ะ
175
175โอ้โห สูงมากเลยนะสูงกว่าผมประมาณเรา5 เซนติเมตรจากเดิมเลย อ่ะเอาช่างมันเถอะอันนี้เดี๋ยวผมขอไปอัดวิดีโอไอเรื่องของน้ำก่อน หน้านี้ผมจะเอาเป็นแบบ น้ำเอสดีกว่าครับ เอาละครับวันนี้ผมก็ คงจบไปแล้วอีกด้วยนะครับบนในที่ในงานนี้กัน แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าที่โปลียังไม่จบอีกด้วยผมทานข้าวนี่ก็คือข้าวมันไก่นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำซุปนะครับ น้ำซุปของร้านข้าวมันไก่นะครับ แล้วก็จะมีน้ำเย็นนะครับ ก็จะเป็นน้ำดื่มธรรมดานะครับพอดีว่ามันมีตัวรองไม่รู้ได้หรือเปล่า นี่ครับ รวมกันแล้วนะครับ อยู่ที่ 50 บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ไก่อ่ะอยู่ที่ 30 บาท ไม่ได้แพงด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนนะที่วิไลนะครับ ก็ส่วนใหญ่เขาจะขายในราคาที่เป็นของนักเรียนนักศึกษากันดังนั้นก็เลยจึงไม่แพงกันนะครับ ก็เอาล่ะเดี๋ยวผมจะ นี่เข้ามาด้วยนะครับแต่รสชาติโอเคดีนะครับ รสชาติที่ผมทานนะครับ ก็คือจริงๆอ่ะในโปลิเทคนิคลานาเนี่ยคือผมเนี่ยเคยทานร้านข้าวมันไก่นะครับ ประมาณราวๆ2-3 รอบมาครั้งล่าสุดก็คือตอนที่ ประมาณงานของศิลปหัตถกรรมที่ในภาคอีสานกัน ก็เนี่ย จะมาทานตรงนี้กัน ยิ่งเป็นหนังนะครับ ก็ยิ่งจะอร่อยด้วยเช่นกันด้วยนะครับ เดี๋ยวสิครับ <laughs> ที่นี่ก็คือโปลิเทคนิคลานนากันนะครับ ก็ในเองด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันเองด้วยนะครับ ในตลอดเวลาที่ผมมาเที่ยวที่โปลิเทคนิคลานนานะครับ ก็หลาย ๆ ครั้งหลายๆคราวตั้งแต่ตอนงานจบของปีใหม่นะครับ แล้วก็งานจบของดาวเงินทั้งปวช3และปวส2แล้วก็รวมถึงในโครงการอื่นที่นอกเหนือจากบนในงานจบเองด้วยนะครับ ก็อย่างเช่นตอนงานสิ่งประดิษฐ์นะครับ ก็ผมก็ได้เข้ามาพื้นที่นี้กันเองด้วยนะครับ แต่ว่าผมเองด้วยนะครับ ก็คงอาจจะมีโอกาสถ้ามีโอกาสได้มาที่ในโปลิเทคนิคนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะพาไปเที่ยวก็ได้อัดวิดีโอแบบนี้กันพร้อมๆกันเองด้วยนะครับ ก็ทุกคนก็ชื่นชอบกันดีนะครับ แล้วก็ถ้ามีเพื่อนจบมาในที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเอาละนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามรับชมแล้วนะครับ ก็ ชอบแบบไหนอะไรโมเมนต์แบบไหนคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็มีคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งได้เลยนะครับ ก็ผมนะครับก็พร้อมที่จะให้ดูแลให้กับคุณเสมอไปนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เจอ ที่แม่โจ้เหรอ ฮะ
ขอรับสมัครพวกบัญชีแล้วพวกนี้
น่าจะมีเยอะอยู่นะ แต่ว่า BOAT ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ติดตามข่าว
รถไปไหนอ่ะ
ฮะ รถเขาบอสเหรอ อยู่ข้างในสุดนู่นเลยอ่ะ อ้าว ไปทางนี้เหรอ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้ะ